อันดับที่2นาย อันดับที่3นายโดยตนเองโดยให้ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลหรือสบกต.ทำหน้าที่เป็นตัวแทนองค์กรชุมชน ในพื้น
ซึ่งขณะนี้นะครับทั้งสองฝ่ายครับ ขอบพระคุณครับ
สืบเนื่องจากรัฐบาลได้พิจารณางบประมาณ ช่วยบรรเทาภัยโครงการช่วยบรรเทาภัยแล้งในฤดูแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งจังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่ที่ได้คุณสมบัติอยู่ทั้งสิ้นก็122ตำบล เป็นคิดเป็นโครงการละ165โครงการ เป็นวงเงินตำบลละล้านก็121ล้านเศษๆครับเกือบจะถึง122ล้านนะครับซึ่งขั้นตอนในการปฏิบัติ ทาง รัฐบาลก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงเกษตร กระทรวงกลาโหมและก็กระทรวงมหาดไทยร่วมกัน ในการบูรณาการหน่วยเพื่อที่จะ
ที่ง่วงนอนนะครับมีกาแฟมีน้ำเย็นน้ำร้อนบริการทางด้านขวามือผมนะครับทางนี้นะครับ
โครงการและให้กรมส่งเสริมการเกษตรได้โอนเงินงบประมาณทั้งสิ้น 121,900,227 บาท ในการ
เช็คเรียนตามนี้แล้วใช่ไหมครับ เอามาให้ด้วยครับ อบต.หนองหลวงครับอำเภอโนนนารายณ์ครับเป็นเชิญครับ
นักข่าวต้องถ่ายพวกผมนี่ใกล้นั่งใกล้ๆนี่ต้องถ่ายพวกผมออกข่าวหน่อย <laughs> มา